นักแสดงชื่อดังเดอะร็อค ดเวย์ จอห์นสัน ติดโควิด-19 ภรรยาและลูกป่วยด้วย เดอะร็อค ดเวย์ จอห์นสัน เผยว่าตัวเขากับภรรยาและลูกสาว2คนติดโควิด-19 โดยตรวจพบเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องที่ยากลำบากและท้าทายที่สุด ดเวย์ จอห์นสัน เดอะร็อค นักแสดงชื่อดังของฮอลลีวูด วัย 48 ปี แจ้งทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาว่า เขากับลอเรน ภรรยาวัย 35 ปี และลูกสาว 2 คนได้แก่ แจสมิน วัย 4 ปี และเทียนาวัย 2 ปีติดโรคโควิด-19 โดยมีการตรวจพบเมื่อช่วง 2-3 สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งการพบว่าตัวเขาและครอบครัวเป็นผู้ป่วยโควิด-19 เป็นหนึ่งในเรื่องที่ยากลำบากและท้าทายที่สุดสำหรับเขา เนื่องจากเขามีหน้าที่สำคัญอันดับหนึ่งคือต้องปกป้องครอบครัว อย่างไรก็ตาม เดอะร็อก อดีตนักมวยปล้ำอาชีพ และปัจจุบันเป็นนักแสดงชาย ผู้ที่มีค่าตัวสูงที่สุดในโลกระบุว่า ตอนนี้ทุกคนรักษาตัวจนมีอาการดีขึ้นแล้วและแข็งแรงกันดีแล้ว โดยคาดว่าได้รับเชื้อมาจากญาติที่มีความใกล้ชิดกันมาก และไม่อาจทราบว่าพวกเขาได้รับเชื้อมาจากไหน เขาบอกว่าตอนนี้รู้สึกดีใจมาก เพราะทราบดีว่าไม่ใช่ทุกคนที่ป่วยโรคนี้แล้วจะมาหายดีได้ มีสุขภาพที่แข็งแรงอีก เดอะร็อก ยังเรียกร้องให้ทุกคนรวมไปถึงบรรดานักการเมืองเล็งให้เห็นความสำคัญของการสวมหน้ากากอนามัย ซึ่งไม่เกี่ยวกับการเมือง แต่เป็นการทำสิ่งที่ถูกต้อง ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆท่านที่รับฟังรับชมคลิปข่าวสารที่นำมาเสนอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ